สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอน ยูทูบ นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ ต่อคำถามอสมครับ อสมถามมาเหมือนกันครับว่า รัฐบาลมีโครงการเยียวยาเราชนะ สามพันห้าร้อย สองเดือนเป็น เจ็ดพัน อสมก็อยากจะได้บ้าง ถามว่าอสมจะได้เงิน เจ็ดพัน นี้ไหม ก็เป็นคำถามที่ดีมากครับอสมถามมานะครับ ก็จะตอบให้นะครับตามที่มีความรู้นะ อสมตั้งใจฟังดีๆนะครับ หนึ่งครับอสมมีค่าป่วยการ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาไม่ใช่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทครับวันนี้วันที่สิบห้ามกราคมรับนะครับแล้วก็เหลือเงินไว้ให้เขาหักธกสอสมด้วยสองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทและหักค่าบำรุงรายปีปีหกสี่ ยี่สิบห้าบาทบางท่านอาจมีหักมากกว่านี้ในส่วนที่เดือนก่อนๆถ้ายังไม่เคยถูกหักก็จะมีหักอ่ะส่วนที่หนึ่ง แจ้งให้ทราบว่าอสมมีค่าบริการ หนึ่งพัน บาทนะ ยังไม่เกี่ยวกับเยียวยา เราชนะนะครับ อีกห้าร้อยบาทนะครับรัฐบาลให้ไปจนถึง สิ้นเดือนมีนาครับจะได้ มกรากุมภามีนา ไปได้เมษาด้วย ของเดือนมีนาจะไปโอนในเดือนเมษาจะได้ต่ออีกสามเดือนมกรากุมภามีนาค่าตอบแทนเสี่ยงภัยโควิด สิบเก้า เดือนละห้าร้อยนะครับอันนั้นเป็นส่วนของอสมได้อยู่เป็นประจำนะครับ แล้วก็ไอเราชนะนี่ ฟังดีๆนะครับเราชนะ เราชนะเขาไม่ได้เฉพาะเจาะจงให้ตัวอสมนะแต่ เราชนะนี่เขาให้กลุ่มบุคคลที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ก็มี กลุ่มบุคคลที่เป็นเกษตรกร เป็นผู้ใช้แรงงานนอกระบบประกันสังคมรับจ้าง งานต่างๆรับจ้างทั่วไป ที่เป็นแรงงานนอกระบบประกันสังคมมากลุ่มสอง กลุ่มสาม เป็น เป็นเกษตรกรผู้ใช้แรงงานประกันสังคมแล้ว กลุ่มสามเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระฮะ ทุกอาชีพนั่นแหละ ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เขาก็ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่ามีอสม เลยไหมนะฟังต่อนะครับ แล้วกลุ่มที่ได้เงินเลยโดยไม่ต้อง ลงทะเบียน กลุ่มที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ อยู่ในเกณฑ์ที่จะได้รับเงินเราชนะนะครับ แต่อีกกลุ่มต่อไปนี้เป็นกลุ่มที่อยู่ในเกณฑ์จะได้เงินเหมือนกันแต่โอนให้เลยไม่ต้องลงทะเบียนก็คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็กลุ่ม คนละครึ่งที่ได้สิทธิ์คนละครึ่งอ้าวทีนี้มาฟังอสมทีนี้ พูดยาวไปนะ อสมจัดเป็นบุคคลบุคอย่าไปเรียกตัวเองว่าอสมเลยเรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปท่านเป็นใครล่ะ ถ้าอสมเป็นเกษตรกรด้วย ก็ไปลงทะเบียนที่เว็บไซต์เราชนะก็บอกบอก เขาว่าเราเป็นเกษตรกร ใครมีทะเบียนเกษตรกรก็ว่ากันไปเขาก็จะให้เงินเรานะ ทีนี้ถ้าอสมประกอบอาชีพอิสระอื่นๆทั่วไปก็ลงในฐานะเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระ ถ้าอสมเป็นผู้รับจ้างรายวันนะ ก็ลงไป นะไม่มีประกันสังคมมาตราสามสิบสามนะ ก็ลงไปก็จะได้เงินเหมือนกันครับจะได้เงินผ่านช่องทางการลงทะเบียน เราชนะนะครับ แต่ไม่ได้เงินผ่านโครงการอสมนะ ลงทะเบียนเหมือนกับบุคคลทั่วไปเขานี่แหละก็บอก อาชีพเข้าไปนะว่าเราเป็นเกษตรกรบ้าง ว่าเราเป็นผู้ประกอบอาชีพอิสระอะไรบ้างค้าขายก็ว่ากันไป ว่าเราเป็นผู้รับจ้างว่ากันไปเป็นอันไหนก็ว่าเป็นอันนั้นก็ลงไปก็จะได้เงินนะ นี่อสมนะครับ ก็เช่นเดียวกับกลุ่มอื่นๆที่เขาไม่ได้กล่าวถึงเช่นผู้สูงอายุผู้พิการผู้ปกครองพ่อแม่เด็กที่ได้เงิน เลี้ยงดูเด็กแรกเกิดบางคนถามว่ากลุ่มเปราะบางได้เงินไหมเนี่ยนะ กลุ่มกลุ่มเหล่านั้นก็ทำตัวเหมือนเป็นบุคคลทั่วไปอย่าไปเรียกว่าตัวเองว่าเป็นผู้สูงอายุอยากได้เงินก็ลงทะเบียนเราเลยก็บอกว่าประกอบอาชีพรับจ้างอาชีพอิสระอะไรก็ว่ากันไปนะผู้พิการก็เช่นเดียวกันนะ ก็ลงพ่อแม่ของเด็กกลุ่มอายุ แรกเกิดถึงหกปีที่ได้เงินเดือนละหกร้อยเนี่ยก็ลงไปลงบอกว่าตัวเองประกอบอาชีพอะไรก็ว่ากันไปตามความเป็นจริงนะก็จะจัดเป็นกลุ่มบุคคลทั่วไปนี่แหละนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นกลุ่ม ส่วนใครมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นไม่ต้องไปลงอะไรเขาจะจ่ายเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะ คงจะเข้าใจนะครับสวัสดีครับ